เจริญพรนะครับ วันนี้พระก็จะมาห่มจีวรให้ดูนะครับ เป็นการห่มออกไปนอกวัด หรือว่าห่มบิณฑบาตนะครับ อันนี้ก็พระใหม่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ดับแรกนะครับ เอาไอ้นี้ไว้ข้างบนนะครับ ไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ย ที่เขาพับไว้เนี่ย สี่เหลี่ยม เอาไว้ข้างบน แล้วก็ไอ้ด้านที่เขาเย็บแปะที่มันเป็นด้านแปะ เอาไว้ด้านในตัวเรานะครับ พอแบบนี้เสร็จก็ปุ๊บ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ม้วนอันนี้นะครับ ม้วนให้เล็กให้ละเอียดที่สุดนะครับ ม้วนไปนะครับ เรื่อยๆนะครับ ม้วนไป พอเราม้วนได้ประมาณหนึ่งช่วงแขนเนี่ย พอเราพับปุ๊บแบบนี้ประมาณนี้นะครับ เราก็เอาเข้ามาข้างใน ไหล่ทั้งสองข้างนะครับ แล้วเราก็ชูไปด้านซ้ายนะครับ ชูด้านซ้ายแบบนี้ แล้วเราก็เริ่มม้วนที่เหลือจากด้านล่างครับ ยกขึ้นมานะครับ ให้พ้น ให้เราเดินแล้วมันไม่ติดนะครับ แล้วเราก็ม้วน ม้วนเรื่อยๆ ปึ๊บ แล้วก็ปล่อยอันนี้ลงมา แบบนี้ ปึ๊บ เรามือข้างนี้ออก ปึ๊บ ยกอันนี้ขึ้นมา แล้วก็สะบัดหรือปึ๊บไปข้างหลัง นี้ ปึ๊บ ก็ดึงอันนี้ม้วน นี่ แล้วก็ที่เหลือก็ม้วนแต่งอีกนิดนึงก็ได้ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้พยายามเอามาข้างหลัง ก็ปึ๊บ หนีบไว้ในนี้ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปึ๊บ เอาบิณฑบาตมาใส่แล้วก็ไปยืนบิณฑบาตนะครับ หรือว่าเนี่ยแบบนี้ก็ได้ เมื่อเผื่อมีกิจนิมนต์อะไรไปนอกวัดแบบเดินออกไปนอกวัดนะครับ ก็ห่มแบบนี้ได้ครับ ครับ ขอบคุณครับ เจริญพร